เอาละครับเปิดมาก็ล้างมือกันก่อนนะจ๊ะนี่เป็นไงนี่โอ้เจ๊แกรักความสะอาดนะนี่อ่าจากนั้นก็เอานี่ไส้มาปั้นอย่างนี้นะจ๊ะนี่แล้วก็เอาไข่เป็นลูกๆเลยนะนี่จุกๆไปเลยบอกเลยเนี่ยหอมชุยเอออ่านี่แล้วก็จกเข้าไปนี่เอาขนมปังที่แช่ไว้ในน้ำล้างมือไปตะกี้นี่อืมสองแผ่นนะเอาสองแผ่นนี่โอ้โหเปื่อยเปื่อยบอกเลยเปื่อยเออไม่ต้องเคี้ยวกันเลยนะนี่บีบเอาน้ำออกอย่างนี้นะจ๊ะเนี่ย น่าอร่อยเอออ่าเนี่ยปั้นให้เป็นก้อนกลมๆอย่างนี้อ่าผักไว้ก่อนนะจ๊ะนี่อ่าแล้วก็นี่ทำอันต่อไปนะนี่ ไอ้เขียวๆนี่ก็เป็นไส้นะนี่ทำมาจากผักผักอะไรเนาะไม่รู้นะปั่นๆใส่กันนะนี่อืมแล้วก็เอาขนมปังนะมาแช่น้ำแบบนี้นี่แล้วก็ล้างมงล้างมือนะให้สะอาดนะจ๊ะนี่อ่าแล้วก็เอามาปั้นไส้กันอย่างนี้นี่นี่บีบน้ำออกด้วยนะอย่าลืมบีบน้ำออกนะเออนะอ่าแล้วก็เอามาแช่ไหมนะนี่โอ้โหสุดยอดบอกเลยเนี่ย เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงเล็บนี่นี่ดูเล็บนี่เป็นไงนี่โอ้โหขอบเหลืองอะขอบเหลืองอุ้ยเล็บดำ อย่าไปมองไม่เป็นไรนี่อ่าปั้นหน่อยอย่างนี้นี่ บีบบีบน้ำออกโอ้โหนี่น่ากินขึ้นมาแล้วนี่แต่ยังไม่เสร็จนะจ๊ะนี่ต้องเอามาทอดก่อนนะนี่ ดูนี่ไปดูเปิดแก๊สนี่อ่านี่ทิ้งลงอย่างนี้นี่ น้ำมันโอ้โห น้ำมันดำปีเลยอ่าเนี่ยโอ้มีแบบเป็นแป้งด้วยนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเจ๊กันนี่ช่ำชองมากเลย อ่าเนี่ยมันเป็นเอ่อคล้ายๆเอ่อเออซาลาปงนะซาลาเปานะเนี่ย นี่น่ากินเนี่ยไงเนี่ยโอ้โห เหลืองเนี่ยน่ากินน้ำ ไม่ใช่สีเหลืองนะเฮียน้ำมันเหลือง หยอกหยอกกินได้นี่อ่าเนี่ยเสร็จแล้วก็เอามาเนี่ยขายวางขายนะนี่อย่าให้ลูกค้าเห็นตอนทำนะไอ้เวน ลูกค้าตบด้วยนะเจ๊ เล็บดำขนาดนั้นโอ้โหอ่ะต่อไปก็เอานี่เป็นแป้งนะแป้งทอดแป้งเอามาทอด ทิ้งลงไปอย่างงี้อ่า นี่แล้วก็ทิ้งแล้วพลิกให้มันนี่อ่าพองๆอย่างงี้นะเนี่ยโอ้โหนี่ กรอบๆเลยนี่โอ้โห สุดยอดแล้วครับเจครับนี่โอ้โหใส่เสื้อสีชมพูซะด้วยอ่ะอืมนี่ผ่าครึ่งงี้อ่าอุ้ยมีไส้ไข่ด้วยอ่ะเอามาทอดอีกทีนึงแม่งไม่สุกเออหยอกกินได้แล้วนี่อ่ะผ่าครึ่งก่อนนะจ๊ะนี่อืมโอ้โหไข่แดงเนี่ยกำลังสุกกำลังพอดีแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ย แต่ไม่แดกดีกว่า เห็นเล็บเจ๊แล้วแม่งกินไม่หลง ยอกยอกกินมันเดิมแล้วเนี่ยอ่ะนี่เลยโอ้โหนี่เอาน้ำผึ้งนะนี่น้ำผึ้งก็แย่แล้วน้ำมันโอ้ยอ่ะนี่พริกอย่างนี้นะจ๊ะอันเลยมา เล่เข้ามาจ้าเนี่ยบอกเลยหอมชุยอร่อยเจ้มจนแน่นอนนะ สูตรเด็ดทางร้านเลยเนี่ย ขนมปัง <laughs> ขนมปังน้ำล้างมือกับไข่ยัดไส้นี่เป็นไง อ๋อกินด้วยนี่ใบมงใบไม้นะเนี่ยเป็นกับแกล้มนะอ่าเฮ้ยโอ้โหบอกแล้ว กูบอกเลยว่า นี่มีโรยอะไรด้วยโอ้โห โรยนี่เป็นโรยพริกทงพริกไทยนะต้นหอมบักชงบักชีเนี่ยสุดยอดบอกเลย ขอไม่แต่ขอไม่แดกแล้วขอพานก่อนบอกเลยบังเลย โอ้โห อ่ะนี่โรยเฮียโรยแม่งบีบนี่นั่นแหละอ่ะมะนงมะนาวนั่นเนี่ยดับคงดับขาวเนี่ยบอกเลยนี่กินได้อร่อยแม่ง ทำใจลำบากเหลือเกินไม่ยื่นให้กูซะแล้วด้วยอ่ะไอ้ก็ถ่ายถ่ายลงแล้วกันคืนแม่งไปแล้วกันเฮ้ย สวัสดีนะจ๊ะทุกท่านนี่เป็นไงนี่โอ้โหจะพามาดูนี่เลยเป็นน้ำนี่เป็นไงนี่เป็นน้ำมะพร้าวนะนี่ นี่บังเขาสับอย่างนี้สับสับกันสดๆเลยนี่เสื้อบังบอกเลยนี่ของจริงนี่ชาวไร่ชาวนาของจริงบอกเลยนี่โอ้โหจกกันอย่างนี้เลยนะตอนนี้ผ้าออกมานี่เป็นน้ำนี่ใสๆบอกเลยนี่อาเทใส่เยือกก่อนนะจ๊ะแล้วเอามือจกๆนี่อืมนี่โอ้ยมีเนื้ออยู่นี่อ่าผ่าเอาเนื้อก่อนนะจ๊ะนี่อ่าฉีกออกมาอย่างเงี้ยอืมผ้าระวังโดนมือนะจ๊ะนี่น้องๆหนูๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะนี่บอกเลยเนี่ยสับโดนมือแหกนะบอกเลย เสื้อบังนี่เปื้อนเหี้ยอะไรมาเนี่ย โอ้โหนี่น้ำมันเครื่องวะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยคราบฝั่งลึกนี่โอ้โหใส่ไปได้ยังไงไม่คงไม่ขันบ้างเออเนี่ยอ่ะเข้าใจนะคนทำมาหากินนะเออเสื้อผ้าสกปรกบ้างก็ไม่เป็นไรอืมแต่ก็จะมาจกใส่กันอย่างนี้ก็ โอ้โหเปลี่ยนเสื้อหน่อยก็ได้ใส่ผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่จกให้มันนี่เหลือแหลกๆอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะนี่อ่าใช้เปลือกนะนี่อ่าแล้วก็เทใส่ในเหยือกแก้วใส่มีน้ำมะพร้าวนะนี่อืมโอ้ยลิ้นพันหมดแล้วกูอืมนี่จกจกนี่มันตีตีเข้ากันงี้นะเทใส่แก้วเลย หวานเจี๊ยบบอกเลย นี่นะคนคนหน่อยนะเอาเอาเศษเศษกากๆออก สี่สิบบาทนะแก้วสี่สิบบาทนะใส่น้ำคงน้ำแข็งให้ด้วยเนี่ยอืม อ่ะนี่แก้วนี้ห้าสิบใส่สองลูกอ่านี่เลยเติมนี่เลยอ่ะเป็นน้ำเชื่อมนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหเนี่ยหวานเจี๊ยบบอกเลย ไม่ต้องคนๆก่อนนะเนี่ยให้เข้ากันอย่างนี้เนี่ยมันจะได้แบบเออให้กลมกล่อมนะอ่ะนี่คนให้นี่สองแก้วอย่างนี้นะจ๊ะอ่า บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดนะบอกเลยมาอินดงอินเดียนะเนี่ยมันเจอบังเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้ก็บอกเลยเนี่ยเดินเข้าอย่างไหวเลยบอกเลยแต่กูเดินนี่ แค่เสื้อก็น่ากลัวแล้วไอ้เหวนอ่าเนี่ยผ้าลูกที่สองที่สองนะอ่านี่เลยโอ้โหบอกเลยนี่ลูกนี่หวานเจี๊ยบบอกเลยเนี่ยเป็นไงนี่อุ้ยอุ้ยหกหกใส่เสื้ออืมนี่อืม อุ้ยเห็นเสื้อบังแล้วอยากซื้อเสื้อใหม่ให้จังเลยเป็นไรกับเสื้อกูนี้ อ่ะนี่ผ้าเอาเนื้อนะนี่อ่าสับอย่างงี้ ไว้ฉีกเนี่ยนี่อืมปากงี้นี่กำลังระวังโดนเนื้อนะครับนี่อ่าอุ้ยอันนี้เนื้ออ่อนเนื้ออ่อนบอกเลยเนื้ออ่อนอันนี้โอ้ยนี่อร่อยนะนี่แบบนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบบอกเลย นี่อืมอ่ะเข็นเข็นขูดมันออกมางี้อ่าเนี่ยขูดออกมาแล้วก็ฉับฉับฉับงี้อืมฉับก็แย่แล้วสับไอ้เหวนเฮ้ยโอ้ยเป็นคนพากย์อะไรพูดไม่ค่อยชัดเลยเนี่ยอ่ะนี่เลยครับโอ้โหสับกันอย่างนี้เลยนะเนี่ยโอ้โหกระเด้งใส่ทรงใส่เสื้อนะแล้วก็กระเด้งมาเข้า <laughs> มาลงใหม่แล้วก็แดก <laughs> นี่โอ้โหอันนี้มันเนื้ออ่อนเนื้ออ่อนนี่ขูดให้หมดนี่โอ้นี่ของแซ่บบอกเลยหวานเจี๊ยบบอกเลย เนี่ยโอ้โหคุยนี่นี่มีล้างด้วยนะมีล้างน้ำปงนะมีล้างน้ำเปล่าด้วยนะเนี่ยล้างกงล้างแก้วนะเนี่ย เออ ข่มขอเลยเนี่ยมันจะดูดีมากนะถ้าบังเปลี่ยนเสื้อบอกเลย นี่ผมติดอย่างเดียวเลยเสื้อบังเลยล่ะอ่านี่เทใส่แก้วอย่างนี้นะจ้านี่เลยโอ้โหนี่ข้าวใสสะอาดนี่เทน้ำเชื่อมนี่กินได้แบบอร่อยบอกเลยอ่าเนี่ย หวานเจี๊ยบบอกเลย <laughs> เอาเนี่ยโอ้โหคนอย่างนี้เลยเนี่ยไงเนี่ยเราใส่น้ำแข็งนะเนี่ยอย่าลืมใส่น้ำแข็งนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหเอาเทกันให้แบบจุกๆไปเลยกินให้ขี้แตกกันไปข้างนึงเนี่ยอ่ะยื่นให้ก่อนเอาลืมใส่น้ำแข็งเนี่ยว่ะไม่เป็นไรแดกไป